สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza กันอีกแล้ววันนี้ท่านในเกม OutlawZ นะครับผมซึ่งวันนี้ครับเราเนี่ยกำลังจะเดินทางไปในส่วนของสนามบินนะครับแล้วเราก็ได้ไปเจอผู้ร่วมทางที่เรียกได้ว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับผมในคลิปนี้นะครับก็ลองดูกันได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับที่ที่ที่ผมเจอนี้ไม่ใช่หน้ามุงหน้ามานะครับไปเจอกันในเกมจริงๆนะครับผมโอเคไปรับชมกันได้เลยฮะก่อนดูอย่าลืมกดไลค์กด sub และกดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผม นี่ไงเพื่อนกอง
วิทวิทวิทกล้องวิท
บล็อกแอน โอ้ เหี้ย
วิทสองตัวกล้อง
หนีอยู่
ตายตายสามตัว
ไอ้เหี้ยไม่เข้าเลยสัตว์
กระสุนหมดแป๊บนึง โอ้ my god เนต
เออ
อ่า
reload อืม
บ้าเอ้ย
คุณเห็นกีตาร์นั่นไหมครับ นี่ข้างในมีนี่บล็อกบล็อก and bolt อ่ะเพื่อน
อ๋อมัน drop ตามบ้านเหรอ
ใช่ ของค้าคือมึงต้องนั่งฟาร์มอ่ะมันไม่ใช่เกมที่แบบโอ้ยซอมบี้เกิดเต็มเลยเพื่อนโอ้โอ้ shit
วิทอีกแล้วเหรอ
ใช่ ไปไหนแล้ววะ เอ้า
ทำไมมันต้องมาเล็งกูตลอดเลยนะ
reload เออ ไอ้เหี้ยปืนพก level up ไอ้สัตว์ level up วะเนี่ย โอ้สุดหมด reload
สอง
เออ ซอมบี้ไอ้อาชิเมนาลอยแล้วปืนพก ใช่มาถึง airport แล้วเว้ยเพื่อน
เข้าไปเจอบอสนี่กูร้องเลย ไม่มีกระสุน
เฮียเจอเจอซอมบี้ทหารก่อนเลยตีอยู่กูตีอยู่อื้อ เฮียสี่ทีห้าทีฮัลโหลหกทีเฮ้ยไม่ตายเหรอเจ็ด
ไม่ตาย
อู้แปดที
เยอะ เยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้น
แปดทีเพื่อน ค้อนปอนกูตีแปดที
เดี๋ยววันนี้เรามา drop เครื่องบินกันครับทุกคน
เออ
<laughs>
ขับเครื่องบินเลยใช่ไหม
ขับ airdrop กลับบ้าน
เออ รถตำรวจ อือ ฮึโอเค คือพอบางทีเห็นยาเยอะก็แบบโอ้ ยาเต็มไปหมดเลยครับ เฮ้ยคนนี่ว่า สวัสดีครับ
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 คนเหรอ
ครับผม
คุณนั่นเนี่ยใช่คนที่ถือปืนอีเคียทองปะ
<laughs> มันถามว่าใช่คนที่ถือปืน เอ เค ทองเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ครับ
มาทำอะไรกันใน airport ครับเนี่ย
ผมลองมาเดินสำรวจ map ครับ
พี่เห็นบอสบ้างยังพี่
อะไรนะครับ
เห็นบอสบ้างยังพี่บอสนะ
เห็นแล้วครับผม
อ้าวบอสอยู่เมืองไหนพี่
ฆ่าไปแล้ว
บอสอยู่เมือง ลองทายดูครับว่าเมืองไหน
ไม่รู้อะพี่ผมก็ไม่รู้
<laughs> ไอ้สัสบี้ว่าเต
เควิลเหรอพี่ โห
ถามเควิลเหรอพี่วะ ไม่ตอบอ่ะหญิงปะ แต่ละวะ
ใช่ใช่พวกเนี้ย
พี่ชายเควิลเหรอหรือว่าไง
เนี่ยพวกเด็กไอ้นี่เลยเนี่ย
เฮ้ยเอสเคปาระเบิดทำไม
อ้อ
แฟดไอ้กล้องชิบหาย
โดนตัวเองไอ้เหี้ย
เออพี่ชายเควิลเหรอพี่
จะบอกว่าเคลียร์วิวเหรอพี่วะ
เอายิงแล้วหนึ่ง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ทำมอวิว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็มอง <laughs> มึงวอซีป่ะเนี่ย
แฟคทอรี่เหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รับเมืองไหนวะ
ล็อกกี้ อ้าวคนละเกมโทษ
มาไม่ไม่เกมในการที่แกเขาแค่ว่าซีมันดีนะพี่เช
ยิงแม่งเลยเด้
เฮ้ยใจเย็น
ขึ้นมากี่คนนะ
สี่คน
โอ้มาเยอะแท้
ไม่ไม่หมายถึงเพลงอ่ะเคยฟังว่าอ้ายมาสี่คนอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
ปั่นปั่น
โอ้ยกูเจอเอ้ยกูเจอ snipe ว่ะเพื่อน เราควรยิงมันไหมเพื่อน
ก็เนี่ยมันก็อยู่กับกูเนี่ย
มึงจะยิงมันเลยก็ได้นะ
ไม่เอา
อ่า reload
เอ้ยอันนี้คนละคนปะเนี่ย
เฮ้ย
อันนั้นอยู่กับมึงปะ
ไม่เห็น
มันมีตัวถือมีดอยู่กับกูตรงนี้ตัวหนึ่งวิ่งเก็บของอยู่เนี่ย
เฮ้ยระวังมันหยิบปืนมายิงมึงนะเว้ย
เฮ้ย มันโดนวิทย์ไล่มันโดนวิทย์ไล่
เฮ้ยแต่ว่าอยากเห็น
<laughs> วิ่งเพื่อนวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเหี้ยมาตามกูโดนมึงโดนโดน
ไอ้ช่วยกูด้วย
<laughs>
ขึ้นมาพี่เขาว่าตายพี่ไอตัวนั้นตบแรงไหมเหรอ
ที่กล้องกูกู <laughs> กู sorry กูไปแล้ว
เคตึงเกิน
เพิ่งเพิ่งเล่นเหรอครับ
ก็เล่นมาสัก
อ๋อ
สองสามชั่วโมงเลยพี่ใช่
มีใช่ด้วยอ่ะใช่นี่คือถามกูปะวะหรือไง
น่าใช่ละ ทำไมกูกดเปิดไมค์มันได้มึงได้ยินกูป่าวะ
ไม่ได้ยิน
กดอะไรพูดนะขออีกที
ที
ทีใช่ไหม
ที ทีไทเกอร์อะ
อ๋อกูนึกว่ากด P ว่าว่า
ที่นี่มีบอสป่าวะ
เออที่นี่มีบอสป่ะครับ เฮ้ย เอ็ม สี่ ม่วง เฮ้ยกูโดนยิงไอ้กล้อง
ตายเหรอ
เออมีคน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 
โอเค
มีคนมีคนมีคนไม่ใช่ไอ้นั่นนะไม่ใช่คนนั้นนะ
มันล่อเปล่าวะกูว่ามันล่อไอสัตว์ไอเหี้ยเนี่ยมันล่อมันล่อเราเพื่อน
ไม่ใช่ที่เจอ
ไว้ใจไม่ได้
มันมันชื่อฟิล์มศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งกูกำลังกดเลือดตัวเองอยู่
ที่มันถือปืนแล้ววะ มันจะเอากูละ
กล้อง มึงต้องช่วยกูนะเว้ย
เอากูเหรอน้อง จะเอากูมันเอากู
ชื่ออะไรมันชื่ออะไร ตัวที่มึงยิงชื่ออะไร
ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้มันคือตัวเมื่อกี้เพื่อนมันเว้ย มันล่อมันล่อให้มึงไปโดนยิงเว้ย ไอตัวนี้ตายละ
เออมันมีตัวชื่อฟิล์มมันเอาลูกซองอ่ะระวังนะมันใช้ลูกซองกูจะตายแล้วว่ะเพื่อน
เฮ้ยเอ้ยชุบชุบไม่ได้แน่เลยว่ะ
เออตาย
ตายเกินใหม่ก็ได้กูเฝ้าของให้
Safe zone world group อ๋อหกสิบวิเลือกกรุ๊ปได้
อ๋อโอเคโอเค กูจะยื้อเอาไว้เพื่อน
เออมึงไหวอยู่แล้ว เนี่ยแม่งล่อ
ไอตัวเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้มันล่อแล้วมันชักปืนเลยเว้ยเมื่อกี้มันจะยิงกู
อ๋อแม่งล่อแม่งล่อ
มึงล่อมึงมันเลว
ได้กูสาไว้ใจไว้พวกมึงนะได้
เออกูบอกกูบอกแล้วพวกพวกนี้แม่งไว้ใจไม่ได้เพื่อน
เด็กวอซีเฮียพวกนี้ เดี๋ยวต้องเจอไอ้สัตว์
<laughs> เด็กวาซีก็มาว่ะเพื่อนมันมาเก็บของไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันมาเก็บก็โดนกูยิงอ่ะ เกิดไหนครับ
เฮ้ยใกล้ๆเลยนี่หว่า
ไหนวะกูยังไม่เห็นมึงเลย
นี่ไงดูดิ
<laughs> ในแมปกูยังไม่ขึ้นไอ้นี่มึงเลยเพื่อนอ๋อเห็นละ
กูอยู่ข้างหลังมึงอะ
เหรอฮะกูไม่เห็นแต่กด เอ็ม มาเห็นแต่กดแต่กดดูในแมปตอนนี้ไม่มีกูไม่เห็นชื่อมึง
เหรอ
เออเข้ามาใกล้กูยัง
นี่ไงกูอยู่ตรงศพกูแหละ
อ๋อเอ้ามึงเห็นมึงออกตี้ไปเลยอ่ะ
อ้าวแต่กูยังเห็นมึงชื่อมึงอยู่ในตี้อยู่เลยนะ
รอสงสัยว่าอาจจะบั๊กแหละช่างมาเถอะแหมทำเป็นแบบ มาทำเป็นแบบ พี่มากี่คนครับไงกูบอกมาสี่คนเท่านั้นแหละ เห็นไหมเพื่อนมันไว้ใจกันไม่ได้
อืม
กูไม่เห็นมึงเอานี่มึงใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยกู
งั้นเดี๋ยวเราออกออกออกลองแป๊บนึงกูจะว่าออกตีเข้าใหม่แล้วกันเพราะกูมองไม่เห็นชื่อไงเดี๋ยวเดี๋ยวลำบากยังไม่เห็นมันเลยนะไอตัวลูกซองมึงอ่ะยังไม่เห็นเลยนะตอนเนี้ยตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนะ
เออ ไอตัวที่มึงยิงตายชื่ออะไร
ชื่อน่าไปดูดิ เดี๋ยวดูดิข้างหน้านู่นนะ
ฟิล์มเออไอเนี่ยแหละ
อ้าวก็ตัวเมื่อกี้ไง
อ่ะมันยิงหลังกูเลยเหรอ
เออก็ตัวเมื่อกี้แหละที่มันคุยกับเราอะ
ไอเวนนี่แม่งอยู่ดี
มันทำเป็นแบบถือมีดเว้ยแล้วมันก็ปืนยิงเรา
อ๋อ
หนากันไว้ใจมันนะเพื่อน
เออกูแม่ง พลาดว่ะ
เออเพื่อนไว้ใจมันอะเพื่อนโดนเลยเห็นไหม
ใจเลยกู
อ่ะโอ้ เสียใจเลยว่ะ โดนเต็มเต็มเลยเมื่อกี้กูเจอสไนอีกแล้วเนี่ย เอาในไหมเพื่อน
เอ็ม สี่นี่ยังได้
เฮ้ย กูเจอร้อยนัดว่ะเพื่อน
มึงนี่ drop ของตลอดเลยนะ
ร้อยนัดใช้กระสุนอะไรอ่ะ ใช้กระสุนห้าจุดสี่ห้าว่ะ
อืมหาจากไหนวะห้าจุด
เออ เปิดประตู เฮ้ยมีคนยิง
กูกูกูลากซอมบี้เอง
เฮียเสียงปืนแม่งเสียงปืนแม่งอยู่ข้างหน้ากูอะเพื่อน ถ้ามึงยิงเหรอ เสียงปืนแม่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งกูงงเลยใครยิงวะ ตาเฮ้ย airdrop ไอสัตว์
มาแล้วโอ้โห
airdrop ลงลงเราเลย
ตรงหน้าเลย
<laughs> โอ้โห คุ้มคุ้มมาสนามบินแบบคุ้มคุ้มครับ อ่าโหคุ้มจัด ไม่มีที่เก็บของแล้วเพื่อน <laughs> เออ
ได้อยู่ได้อยู่ ไหนวะ airdrop
นี่ไง drop มาจากข้างบนบนหัวเนี่ย
ไหนอะ อ๋อ กระเป๋าอะไรอะดูซิ ยี่สิบเอ็ดลิตร
เจ๋งเพื่อนเก็บไปเลย
เก็บแล้วใส่อยู่
มันมันมันดูแตกต่างกันตรงไหนวะ ถ้าเกิดเรายืนตรง airdrop แล้วมันทับเราตายไหม
ลองดูดิกูยืนแล้ว
อย่าลองเลยเฮียขี้เกียจ
คอนเทนต์
เรียบร้อย เปิดไงวะ ขอเปิดหน่อย
กดกด E เลยเปิดเลย
ไม่เห็นเปิดไม่ได้เลย เอาได้ละฮึบ
เออ
เฮ้ยเกาะอะไรอะเกาะสี่เหรอ โดน flare
กันรีเพย์
กระสุน เก้ามม
ก็ ก็ก่อสองจุดสองก็ก่อธรรมดาไม่ใช่เหรอ
ให้กูเก็บมา มีเกาะนี่เกาะ สี่จุดสาม เพื่อน
โอ้โหงั้นมึงก็เอาไปเลย
กระสุน ห้าจุดห้าหก
เดี๋ยวกู เก็บเอ็มพี
อ่ะ
เอ้าหายเลยเหรอ
เอ้า what
กูเก็บของหมดคือหายเลย
เอามึงเก็บหมดแล้วอ๋อกูกูว่ากูงงอ่ะดีของหายหมดดีแบงกล่องหายก็เลยอ๋อโอเค โดน flare นี่ไง flare request delivery drone อ๋อ delivery อ๋อสามารถเป็นโดรนที่สามารถเรียก เรียกมาแบบมา drop ได้เว้ย
โอเคใช่เหรอ
เออแบบเรียก item ที่อยู่ในกล่องเราอะมา drop แต่เกาะ สามจุดสาม เยอะกว่านะ อ๋อแต่มัน damage อันนี้ว่ะ damage damage reduction เยอะกว่า damage reduction สี่สิบแปดอะ เกาะสี่อะ
ว้าว
สี่จุดสาม ท่านเพื่อนเอาเกาะสามไปใส่ไหมอ่ะโยนให้ละ
อืมไม่ค่อยมีอะไร
มีวิชอีกแล้วนะครับ
ยิงหัวหัวแตก
เขายังอยู่ไหมพี่เจมส์เขาอะพี่เจมส์ยังอยู่ไหมพี่เจมส์เฮ้ยพี่ฟิล์มยังอยู่เนี่ยฟิล์มยังอยู่นี่พี่ฟิล์ม
เนี่ยพี่ฟิล์มเวลสิบเจ็ด
ไม่มาเกิดแถวนี้แล้วมั้งพี่ฟิล์มกล่องใช้คีย์การ์ดไม่ว่าเพื่อนเพื่อนโดน โดนคนที่ไว้ใจ
เออแม่งยิงหลังแตกระเบิดเลย
เออ เอือ reloading สรุปสนามบินไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ใช่คนใช่ไหม
แต่มันก็ไม่รู้นะว่า ว่าบอสอยู่ไหน <laughs> สรุปมันไม่รู้นะว่าบอสอยู่ไหนเพราะเราไม่บอกมัน
เก็บ เอ็ม สี่ มาเป็นแบบเต็มคลังอะ
เอ็ม สี่ เยอะเหรอ
วิ่งไม่ออก M เอ็ม สี่ Mark สี่ Mark สาม Mark สี่ Mark ห้า
โอ้
เอาดิ มีทุก Mark
เออ เรียกว่ามีครบเฮ้ยสไนกระบอกนี้ใช้กระสุน
เอา
เจ็ดจุดหกสอง มาเพื่อนเอาปะ
ใช่เหรอ
เออเนี่ยที่กูใช้อยู่เนี่ยกระบอกเดียวกับมึงอะแต่ว่ามีกล้องสโคปให้เลย
กูออกทางไหนเนี่ย
นี่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าทางออก จะได้โยนให้เอาไปเลย
ว่ามันเป็นสไนเลยนี่หว่าแต่ใช้ลูก
ใช่
เจ็ดจุดหกสอง
ก็สบายสิครับเพื่อน อุ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ซอมบี้
กูตาย กูตาย อ้า
ยิงอยู่เพื่อน ตาย รีโหลด
กูเกลียดไอ้พวกนี้มากเลย มันยิงนัดเดียวไม่ตายเนี่ย
โคตรเยอะ ว่าคนน่าจะไปเน้นฟาร์มไอ้นั่นแหละบอสแหละเท่าที่ดูเนี่ยถึง safe zone แล้วอะ <laughs> วิ่งแป๊บเดียวถึง safe zone แล้วอะอะไรวะ ถึงบอกไงแม่งเกมที่แบบ ไม่ต้องซีเรียสอะ
ไหนมึงอยู่ ไอ้ฟิล์มมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์
ยังอยู่ปะวะ
ยิงกูเหี้ย
ฟิล์มยังอยู่ปะฟิล์ม ฟิล์มยังอยู่เปล่า ไม่อยู่ใน safe zone แล้วป่ะเพื่อน
ฟิล์มแม่งยิงกูแม่งคนเลว
ตามหลังมันต้องอยู่แบบก็ต้องอยู่แถวสนามบินอะไม่ก็มันก็อาจจะขึ้นไปลิตเติ้ลเกรฟเว้ย
เพราะว่าไปตามหาบอสอยู่ว่ามึงไปถามมันว่ามึงไปถามก็เลยอยากรู้เลยเอ้ยอยู่ไหน
เออ <laughs> หาอยู่อ่ะแบบยี่อยู่ไหนวะเพื่อน
ว่า